สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับช่องอ๊อก CHANEL นะครับ อันนี้ผมจะมาพามาชมนะครับ ต้นยางนาอายุหนึ่งปีนะครับ สูงประมาณ แปดสิบ อ่ะไม่ถึงนะแปดสิบเซนนะครับ นะครับจากโคนต้นนะครับ ประมาณแปดสิบเซนนะครับ ต้นนี้นะครับก็ปลูกมา หนึ่งปีนะครับ อ่าต้นก็ไม่ ก็สมเหตุสมผลนะครับ ตอนนั้นผมเพาะใส่อ่าถุงเนี่ยนะครับ ถุงเพาะ หนึ่งเดือนนะครับ ผมก็เอามาปลูกเลยนะครับ แล้วแต่ บางบางคนนะครับ ก็เพาะให้ ระบบรากแข็งแรงก่อน แล้วค่อยเอาลงมาปลูก แต่ผมนะครับ ผมเอามาปลูกตอนที่มัน อ่า ระบบรากเนี่ยนะครับกำลังจะเจริญเติบโต พอระบบรากกำลังจะเจริญเติบโตนะครับ เรามาลงดินนะครับ มันก็จะโตทันทีเลย แล้วแต่สูตรของใครของมันนะครับ ถ้าเราปล่อยให้มันโตนะครับ บางคนนะครับ เนี่ยนะ ทำไมบอกว่ามันต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ บางคนเนี่ยนะครับ ก็รอให้มันต้นใหญ่ก่อนนะครับ แล้วก็เอามา พอต้นใหญ่นะครับ แล้วก็เอามาปลูก ทีนี้ปัญหาที่พบก็คือรากเนี่ยนะครับ รากแก้วขด เราต้องตัดรากแก้วออกใช่ไหมครับ พอเราตัดรากแก้วออกเนี่ย ต้นก็จะไม่มีรากแก้วแล้วนะครับ ตัดทิ้งแล้วก็จะมีแค่รากฝอย พอมีแค่รากฝอยเนี่ยนะครับ ต้นไม้ก็จะไม่ขาดความแข็งแรง นะครับ เพราะว่า รากแก้วเป็นส่วนหลักนะครับ ของพืชใบเลี้ยงคู่นะครับ ถ้าเราตัดทิ้ง นะมันก็จะมีผลอยู่นะครับ แต่อันนี้นะครับผมมีรากแก้วนะครับ <coughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า หนึ่งเดือนนะครับ กำลังจะเจริญเติบโตเลยพอดีผมเอาลงดินเลยครับ รากแก้วมัน ยาวไม่เท่าไหร่นะครับ พอมาลงดินนะครับเอามาลงดินทางนี้ เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะเจริญเติบโต พอดีเลยครับ พอดีที่จะ ผมไม่ได้ตัดรากแก้วเลยนะ อ่านะครับ ผมฉีกถุงออกนะครับ ฉีกถุงดำนะสามคูณแปดนะครับ ของผมนะถุงดำผมนะครับสามคูณแปด ก็เอาลงดินเลยครับ รากแก้วยังไม่โตเท่าไหร่นะ อายุย้ำก่อนนะว่าหนึ่งเดือนนะครับ ผมเอาลงถุงเลย เอาลงดินเลยนะครับ ตอนนั้นนะครับ ผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นเดือนเมษา เมษานะครับ เพื่ออ่า เพาะนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งก็เดือนพฤษภางอก นะครับ พอมันงอกเสร็จนะครับ ผมก็ลงดิน โตพอดีครับอ๋อ ระบบรากก็แข็งแรงนะครับ อ่าเราไปดูของเจ้าอื่นนะครับ ของผมเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้รดน้ำนะครับ ผมปล่อยตามธรรมชาติเลยสูงแค่นี้แหละครับ บางคนเนี่ยนะครับ สูงอาจจะสูงประมาณเมตรเมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบ นะบางคน เพราะว่าเขาต้องเขามีระบบน้ำนะครับรดน้ำตลอดนะครับ มันก็แตกต่างกันนะครับ ผมปลูกอะไรบ้างนะครับ ก็ปลูกหลายอย่างครับ มืดฟ้ามัวดินนะมันหญ้ารกนิดนึงนะครับ ปลูกผสมกันครับ เดี๋ยวนะครับ เราอันนี้นะครับ พืชตระกูลยางนะครับ เกิดเห็ดนะครับ เห็ดพวก พวกเห็ดแดงเห็ดอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นพืชตระกูลถั่ว พืชตระกูลถั่วนี้นะครับนิดนึงนะครับ ตรึงไนโตรเจนในอากาศ ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ พอเราเอาสองอย่างนี้มาประกบกันนะครับ ผมก็จะปลูกพยุงหนึ่งแถว ยางนาหนึ่งแถวนะครับ ดินก็จะเจริญเติบโต ดินก็จะเป็นดินที่สมบูรณ์ แล้วก็มีเห็ดกินด้วยนะครับ ส่วนถ้าอยากมีเห็ดนะครับ แล้วก็ไปซื้อ เชื้อเห็ดมานะครับ มา ใส่นะครับ ส่วนใครอยากได้เชื้อเห็ดนะครับ ก็ มีช่องทางนะครับ หลายช่องทางอยู่ สำหรับวันนี้นะครับ การอัปเดต หนึ่งปีนะครับ หนึ่งปีได้แค่นี้นะครับ ประมาณแปดสิบเซนนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงก่อนเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องอ๊อกอ๊อก Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ